ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะทอด เอ่อข้าวโพดข้าวเหนียว ทอดข้าวโพดใบโหระพาค่ะ นี่นะคะ ก็มีข้าวโพด เอ่อเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะ
หน้าแม่งสู้กูมือมันกันบ่ได้แห้ง
ถ้าข้าวโพดแดงเวลาไปทอดแล้วมันมันมันร่วนอ่ะ มันไม่อร่อย ข้าวโพดข้าวเหนียวจะอร่อย มันเป็นข้าวโพดม่วง ก็มีข้าวโพด อ่า ปรุงรสลงไปเลยในข้าวโพดเกลือ กระเทียม พริกไทย แค่นั้นแหละ แล้วก็เคล้าเคล้าเคล้าผสมกัน แล้วก็เอามาตำ ตำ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 ให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว เราก็เอาใส่ ใส่ใบโหระพา แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวก็จะเอามาทอด ตั้งน้ำมันเลยค่ะ เดี๋ยวก็ทอดเลย
แต่ว่าก็ยังบ่หลาย
แล้วก็หยอดลงกระทะเลยค่ะ
ยังน้อยหนึงเพราะว่าสิดับซับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอเหลืองแล้วเราค่อยกลับด้าน กลับด้านแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยถ้าสุกแล้ว
บางคนถามว่าพ่อน้องโศกลำหน้าบ่เป็นบ่คือบ่เห็นพ่อน้องโศกลำเดี๋ยวให้พ่อน้องโศกลำให้เบิ่งก่อน
เอ่อ ข้าวโพดทอดเราต้องใส่ใบโหระพานะมันจะเข้ากัน
เดี๋ยวพ่อน้องโศกเพิ่นลำหน้าให้เบิ่งพี่น้อง
ถ้าเราไปใส่ใบอย่างอื่นมันก็จะไม่เข้ากัน
อันพ่อน้องโศกเพิ่นลำหน้าเป็นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันสมมุติว่าค่อยลำกะบ่เห็นค่อยลำเด้อพี่น้องแซ่เพราะว่าเราเป็นคนขาดคนขาดคนไทยพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็มีแต่ไถหน้าดงหน้าหน้า
มันจะหอมมากเลยเพื่อนๆลองไปทำดูสิคะ หอมมากเลยเคียชอบกินมาก
ส่วนหลายมีแต่แม่น้องโศกลำแล้วก็กับน้องๆหลานๆ
พออีกด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็พลิกด้านเลยค่ะ ดูสิคะ เรื่องน่ากินมากเลย เคียใส่ใบโหระพาเยอะ เพราะว่าชอบกินใบโหระพา เวลากินแล้วมันจะหอมขึ้นจมูกอ่ะ มันไม่รู้มันเข้ากันอ่ะ เข้ากันดีมาก นี่นะคะ พอเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ